ครับวันนี้นะฮะ
รอง ระบอบประชาธิปไตย
ก่อนไปทำงาน
อะไรประมาณนี้ครับส่งไปประท้วง
สายแล้ว
กก
อัดวิดีโอนะครับการใช้งานบอทนะครับแจ้งเตือนทานยานะครับ
ตจึงส่งเอกสารมาให้พรรคก้าวไกลชี้แจงตามนี้ นะ ตามนี้นะครับ
อันนี้นะครับ
ก็บอกว่าขอทราบว่าตามที่พรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อความและรูปภาพทาง
เราเริ่มจากปลดบล็อก นะครับแล้วก็ unblock
เฟซบุ๊ก
นะครับเข้ามาปุ๊บก็จะมีเมนูอยู่สามอันนะครับมันก็จะบอกต้อนรับนะครับชื่อผมเสร็จแล้ว
แฟนเพจ เมื่อสิบแปดเมษายน ในหัวข้อเตรียมพบกับซีรีส์ชุดปฏิรูปก้าวไกลนั้นโพสต์ดังกล่าวมีความหมายว่าอย่างไร
มีข้อมูลข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ เพิ่มข้อมูลแก้ไขข้อมูลลบข้อมูลเราเพิ่มข้อมูลยาเข้าไปกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะไปดึงข้อมูลเข้ามานะครับ
และตัวละครอะไร ในภาพ นะในภาพตามโพสต์หมายถึงผู้ใดตัวละครนะแน่นอนนะ
ข้อมูลยาตัวแรกสมมุติว่าตัวที่หนึ่งนะครับเราก็จะใส่สมมุติว่าชื่อกาลิบนะครับ
นี่นะครับ สื่อความหมายว่าอย่างไร และสัญลักษณ์ค้อนไขว้กับเคียวที่ปรากฏในภาพตามโพสต์นั้นสื่อความหมายว่าอย่างไร
กาลิบออย นะครับ กิน หนึ่งเม็ดนะครับหนึ่งเม็ด
และเหตุใดจึงต้องใช้สัญลักษณ์ค้อนไขว้กับเคียวของตัวละครในโพสต์นี้
<coughs> สมมติว่าหลังอาหารนะครับ ก็เตือนเลยนะครับ
ครับ พรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อความในโพสต์ต่อนะว่า
เช้ากลางวันเย็นนะก่อนนอนไม่ต้องแนบนะครับแนบรูปนะครับ
ให้ดูเลยว่ามันคือศัตรูแนะนำเครือข่ายแรงงาน
แนบรูปแล้วก็แนบรูปลงไปนะครับ
ก็ต้องมีทั้งจักรเย็บผ้า มีทั้งยางรถยนต์เครื่องจักรมีทั้งประแจมีทั้งไขควงแน่นอนมันต้องมีค้อนและเคียวเพราะเราตั้งใจสื่อถึงเครื่องมือที่
โอเคนะครับปุ๊บ โอเคเรียบร้อยนะครับกดบันทึกปุ๊บเข้าไปยืนยัน เรียบร้อยนะครับเสร็จไปหนึ่งนะครับ โอเคมันก็จะมีข้อ
มา
ข้อความเตือนขึ้นมานะครับโอเคเรียบร้อย
แถมในเอกสารที่กกตส่งมาก็มีขีดเขียนถูกตามใจชมพรรคก้าว
นะครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ
และยังผิดผิดอีกเป็นพรรคแก้ไข
เช้ากลางวันเย็นนะครับเราเพิ่มข้อมูลใหม่มาตัวที่สอง
นะ ท่านผู้ชมฮะ
นะครับตัวที่สองแล้วก็เพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ
พรรคก้าวไกลเขาก็เขาก็
แบบนี้ เสร็จแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบ็กมอร์นะครับ
โพสต์แจ้งให้สมาชิกเขาทราบที่ชี้แจงว่า
โอเคแบ็กมอร์กินหนึ่งเม็ดนะครับ
กกต ส่งหนังสือมา
หลังอาหารเหมือนกันอันนี้กิน
ให้ก้าวไกลอธิบายว่าทำไมมีค้อนเคียว
<coughs> กินวันละ
นะ มีค้อนเคียว เสร็จแล้วทางด้านของ
หนึ่งเม็ด นะครับ กิน
เอ่อพรรคก้าวไกลก็
ก่อนนอนดีกว่านะครับแล้วก็โอเคแล้วก็แบ็กมอร์เข้าไป
อธิบาย อธิบายบ้างนะ แล้วก็อธิบายแบบ แบบเอ่อเหน็บเหน็บแซะแซะนะสอบกลับไปตาม
โอเคนะบันทึก
นะฮะ
นะครับบันทึกเสร็จปุ๊บ
นี่ครับคือเครื่องหมายค้อนเคียวคือเครื่องหมายสัญลักษณ์
โอเคนะครับรอมันบันทึกแป๊บหนึ่งนะครับโอเคข้อมูลสำเร็จปุ๊บข้อมูลตัวที่สอง นะครับ
ของทางด้าน สหภาพโซเวียตนะครับ
<coughs> เรียบร้อยนะครับ โอเคเพิ่มข้อมูลยาตัวที่สามนะครับ
ยังปรากฏเห็นอยู่ว่า
เพิ่มข้อมูลยาตัวที่สามอันนี้ก็เป็นกาลิบนะครับ
พรรคคอมมิวนิสต์ อยู่ในประเทศไหนก็ตามแต่เขาก็จะมีเครื่องหมายค้อนเคียว
โอเคนะครับยาหนึ่งเม็ดนะครับอันนี้
นะครับ พรรคเขา นะครับ
กิน
ค้อนเคียวอย่างเช่น
หลังอาหารกินก่อนนอนอย่างเดียวเลยแล้วกัน
ดู
นะครับแนบรูปเข้าไป
ธงของพรรคคอมมิวนิสต์นะในประเทศ
นะครับ โอเคบันทึกบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เยอรมัน ธงของพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศ
จากนั้นนะครับจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคนะครับ
โรมาเนียนะครับนะ ก็จะมีสัญลักษณ์
ข้อมูลมาละ คราวนี้เดี๋ยวรอนะครับ
มันเป็น
ก็คือตอนนี้มันก็จะเตือนนะครับ <coughs> ระบบก็จะเตือน
ของลัทธิ ใช้
ทุกวันนะครับจะแก้ไขข้อมูลชื่อยาจะลบข้อมูลก็ได้นะครับมันก็จะเตือนไป
เป็นเครื่องหมายของลัทธิ หรือพรรค
นะครับ
คอมมิวนิสต์นะครับ
ก็ โอเคนะครับ
ตามโพสต์ ปกติแล้วก็จะเป็น
เดี๋ยวรอมันเตือนพอเตือนปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูกันตอนมันเตือนมัน <coughs> จะเตือนแบบไหนนะครับเดี๋ยวรอดู
ซึ่งเครื่องหมายทั้งสองนี้คือสัญลักษณ์บุคคลในชนชั้นกรรมาชีพ